การเข้าสายสวิตช์กดโดยของรุ่นมีจอนะครับผม โดยสวิตช์จะมีบอกอยู่แล้วนะครับ เป็นไฟบวกสีแดงนะครับผม สีดำกาวหรือไฟลบนะครับ สีเขียว NO สัญญาณ แล้วก็สีขาวเป็นสัญญาณ NC นะครับผม แล้วก็สีเหลืองเป็นคอมนะครับ ต่อไปการเข้าสาย terminal นะครับ โดย ผมจะใช้ช่องที่ 13 นะครับผม สีแดงเสียบไฟช่อง 13 สีดำแล้วก็สีเหลืองนะ สีดำเป็นไฟลบนะครับ กาว แล้วก็สีเหลืองเป็นคอมนะครับ ผมจะใช้ช่องที่ 20 นะครับ จำรวมกันได้เลยนะครับ สัญญาณเราใช้เป็นสัญญาณ NO นะครับ ซึ่งมันเป็นสีเขียวนะครับผม ผมจะเข้าช่องที่ 7 นะครับ 7 กับ 8 แล้วก็เราเสียบเข้า terminal ได้เลยนะครับ จบการเข้าสายของรุ่นมีจอนะครับผม